สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่า เขาต้องการเรียกร้องอะไรจากคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนคนนี้เขาอยากติดต่อคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงนะคะ คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นคนที่ พูดแล้วก็เหมือนมันประทับใจอะนะคะ มันคุยถูกคอกันก็ได้นะคะ เห็นไหมบางคนอาจจะ เพิ่งพบเพิ่งเจอกันก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเจอกันทางออนไลน์ก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะเจอกันเพราะงานก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณเนาะ มีความแบบตื่นเต้นก็ได้นะคะ เมื่อเจอหน้าคุณอะไรประมาณเนี้ยนะ รู้สึกมีความสุข รู้สึก ถ้าเป็นคนไกลนะคะ ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วเห็นไหม จะมีคนส่งข้อความ เหมือนอยากคุยอ่ะ เหมือนอารมณ์อยากคุยเลยนะคะ บางคนเพิ่งเจอกันก็ได้นะ แต่บางคนถ้าห่างหายกันไปเงียบกันไปนะ เห็นไหม อยากส่งข้อความแล้วก็อยากคุยนะคะ เขาอยากเรียกร้องอะไรจากคุณ เหมือนรู้สึกว่าให้คุณแบบ ให้คุณใส่ใจเขา ให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องการเขามากๆอะไรประมาณเนี้ย รู้สึกว่า เขามีเสน่ห์นะอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นคนที่คุณแบบ รู้สึกชอบ รู้สึกต้องการอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เพราะว่าวันนี้เรามาดูว่าเขาเรียกร้อง เขาอยากเรียกร้องอะไรจากคุณเนาะ อยากให้คุณทักเขาคุยกับเขานั่นแหละนะ เห็นไหม เพราะว่าตอนนี้นะคะ ทั้งคุณและเขานะคะ ต่างนิ่งเงียบมากๆเลยนะคะ ต่างคนต่างรอดูท่าทีของกันและกันก็ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะคุยงานกันนะคะ หรือ มีธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะกำลังมี plan นะคะ ที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้เร็วๆนี้นะคะ มีการร่วมหุ้นลงทุน เป็นหุ้นส่วนของคุณก็ได้นะคะหรือถ้าวันนี้เรามาดูเรื่องความรักเนาะ เขาอยากเรียกร้องอะไรจากคุณ แม่หมอว่าเขาอยากที่จะเจอคุณอะเห็นไหม อยากทักนะคะ อยากเข้ามาหาก็ได้นะคะ อยากเข้ามาเจรจาเนาะ หรือบางคนนะคะ อยากเข้ามาพูดคุยก็ได้เรื่องความสัมพันธ์เนาะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มันต้องตัดสินใจนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะ อาจจะอยากดูแลอยาก support คุณก็ได้ คนคนนี้นะ เดี๋ยวแม่หมอขอขยาย3เหรียญสิ โอ้โห อยากติดต่อนะคะอยากเดินมาหาอยากเดินทางมาหาคุณก็ได้ วันนี้เขาอยากเรียกร้องอะไรจากคุณเนาะอยากพูดคุยกับคุณนั่นแหละนะคะไม่อยากให้คุณนิ่งเงียบแล้วก็ คืออยากให้คุณแสดงอะไรออกมาบ้างอะนะคะว่า ต้องการคุยกับเขาต้องการที่จะเจอเขาอะไรประมาณนี้นะ เห็นเขาเป็นคนสำคัญอยู่ในสายตาก็ได้เห็นไหมคนคนนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันนิ่งแล้วก็มันห่างกันก็ได้นะคะมันมีความแตกต่างกันนะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่ารอแล้วก็ คิดมากในความสัมพันธ์อะนะ เขาก็ตัดสินใจไม่ได้นะว่าเขาจะต้องทำยังไงคุณอยากจะเจอเขาไหมหรือคุณตัดเขาไปหรือยังอะไรประมาณเนี้ยนะแต่แม่หมอว่าแฮงแมนคุณก็ยังไม่ตัดเขานะคะ แต่อาจจะรอดูท่าทีก็ได้นะ อยากจะเรียกร้องนะคะให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องการเขาให้มากกว่านี้แสดงออกให้มากกว่านี้ก็ได้นะเขารู้สึกว่าจุดที่เขาอยู่นะเขาไม่สามารถที่จะแสดงออกได้นะคะด้วยวัยก็ได้นะคะ ด้วยสถานที่ที่ทำงานนะคะหรือว่าจุดที่เขาอยู่ก็ได้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะ หรือเขารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะคุยนะคะพยายามที่จะเข้าหาคุณแล้วนะคะแต่รู้สึกว่าคุณนิ่งมากๆเห็นไหมเขาก็ คืออยากให้คุณกระตือรือร้นมากกว่านี้นะคะ Knight of Wands อะนะ คือเขารู้สึกว่ารอก็ได้นะคะเขารู้สึกว่ารอ อยากเดินทางมาหาอยากคุยนะคะอยากที่จะเจอคุณนั่นแหละนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันคาราคาซังก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขาแบบ ไม่อยากให้คุณนิ่งแบบนี้แล้วอ่ะอยากจะทำอะไรอยากจะคุยอยากจะเดินทางมาหานั่นแหละคนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากเรียกร้องจากคุณ เห็นไหมเขาอยากดูแลคุณแน่ๆ6 7 8 9โอ้คนคนนี้อยากดูแลนะคะ อยากดูแลคุณหรือว่าเขาอยากให้คุณแบบ ใส่ใจเขาบ้างนะคะดูแลเขาบ้างให้ความสำคัญกับเขาบ้างนะ หรือว่าให้คุณเข้าใจเขานะคะ สิ่งที่เขาอยู่นะคะสิ่งที่เขาทำนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะมันอาจจะทำให้คุณงอนหรือว่าคุณไม่เข้าใจเขานั่นแหละนะคะ อยากให้คุณรับรู้นะคะเขาพยายามที่จะทำดีที่สุดแล้วก็ได้นะคะเขาพยายามที่จะทำแบบให้ความเป็นธรรม พยายามที่จะให้ความชัดเจนกับคุณมากที่สุดเท่าที่เขาจะให้ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณยังไม่พอใจเขาอะไรประมาณนี้นะ เห็นไหมคุณนิ่งอันนี้6 7 8 9คุณนิ่งคุณเงียบนะคะคุณดูแบบถอยออกมาน่ะนะคุณดูแบบ คือความรู้สึกเหมือนคุณก็อยากที่จะคุยกับเขาแหละนะคะ เหมือนยังรอเขานะคะ แต่ว่ามันมีความน้อยใจอะนะ มันมีความแบบเรียกร้องความชัดเจน เห็นไหม เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยนะ คุณ เขาอยากเรียกร้องอะไรจากคุณ โอ้โห แสดงว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณแบบ คุณไม่ค่อยให้ความสำคัญ ไม่ค่อยสนใจเขาเท่าที่ควรก็ได้ แต่แม่หมอว่าคุณก็สนใจเขานะ แต่ว่ามันอาจจะมีแบบ เขาเรียกอะไรอะ เรื่องภาระนะคะ เรื่องการเงินนะคะ หรือเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างก็ได้นะคะ ที่คุณต้องจัดการนะคะ คุณก็เลยแบบ หรือว่าคนคนนี้นะคะ อยากที่จะดูแลนะคะ อยากที่จะให้ความช่วยเหลือคุณนั่นแหละ นะ แต่บางทีนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ มันก็รู้สึกเหนื่อย มันก็รู้สึกว่า มันต้องพยายามอะนะ บางทีอะนะคะ คุณสองคนต้องคุยกัน ต้องสื่อสารกันให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เห็นไหม มันมีความต้องการกันนะ มันมีการอยากคุยกันอะนะ แต่บางคนมันอยู่ไกลกันด้วยนะคะ หรือบางคนแบบงานยุ่งงานเยอะ ไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจกัน ไม่ค่อยมีเวลาดูแลกันเนาะ เห็นไหม เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คุณแบบ กับเขาได้มีเวลาคุยกันนะคะ ได้มีเวลาพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากกว่านี้เนาะ 8 9 โอ้ ส่วนมากนะคะ มันเป็นคนที่ดูมีพร้อมแล้วนะคะ ดูเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ ดูเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีอะนะคะ เห็นไหม ความสัมพันธ์นี้มันมากกว่าหนึ่งก็ได้เนาะ เขารู้สึกว่า เขาน้อยใจอ่ะ คุณไม่ค่อยให้ความสำคัญเขาก็ได้นะคะ เหมือนมันมีการให้ เหมือนมันมีการให้ เรียกอะไร ให้และรับไม่เท่ากันอ่ะนะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ให้มากกว่าก็ได้นะคะ แต่บางทีคำพูดนะคะ และการแสดงออกเนาะ มันเหมือนจะให้ความชัดเจนนะ แต่ว่าบางทีการกระทำที่เกิดขึ้นอะนะคะ ในความรู้สึกอะ มันไม่ใช่อะนะ มันรู้สึกว่ามันยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังรออะ รอในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เขาอยากเรียกร้องอะไรจากคุณ เหมือนเขาอยากให้คุณดูแลเขาให้มากกว่านี้ ใส่ใจเขาให้มากกว่านี้ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเขาอยากจะมาหาคุณก็ได้นะคะ อยากที่จะมาอยู่กับคุณก็ได้ อยากที่จะสร้างครอบครัวนะคะ อยากที่จะแต่งงานนะ อยากที่จะสร้างความมั่นคงไปร่วมกันกับคุณก็ได้นะคะ อยากที่จะ เรียกอะไรอ่ะ มีกิจการนะคะ หรืออยากจะแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว อยากสร้างบ้านอะไรประมาณนี้อยู่ด้วยกันอะนะคะ อยากให้ทุกอย่างมันลงตัวนะคะ อยากให้ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จนะ ในสิ่งที่คุณกับเขาคิดก็ได้นะคะ 4 5 โอ้ นะคะ อยากให้คุณกับเขานะคะ เข้าใจกันเนาะ บางคนแบบทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ มันมีความขัดแย้งกัน มันมีความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือในความสำคัญอะนะคะ มันมีคนที่เข้ามา ในความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นญาติ อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ ถ้าทำงานก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ มีปัญหาไม่เข้าใจกันเนาะ คือมันพูดมันเขาเรียกอะไร คือต่างคนต่างจะเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ก็ได้นะคะสำหรับใครบางคนเนาะ 4 5 เห็นไหมทะเลาะกันเป็นประจำเลยนะคะ มีปัญหา นะคะ ถ้าทำงานร่วมกันก็เหมือนมันมีปัญหาในองค์กรอะนะ เห็นไหมอยากให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ อยากให้ทุกอย่างมันมั่นคงแล้ว มันมีความสุขก็ได้นะคะ หรือว่าคนคนนี้นะคะ ไม่อยากที่จะทะเลาะกับคุณแล้วนะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้เข้าใจกันให้มากกว่านี้นะคะ อยากที่จะมาเริ่มใหม่ในความสัมพันธ์ให้มันมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อยากที่จะพูดคุยกันนะคะ ลืมเรื่องราวที่เคยทะเลาะกันที่เคยบาดหมางกันก็ได้นะ เนี่ย คนคนนี้นะคะ อยากแต่งงานสร้างครอบครัวสร้างธุรกิจนะคะ หรือคนคนนี้มีธุรกิจมีครอบครัวที่จะต้องดูแลอยู่แล้วนะคะ แต่เขารู้สึกว่า อยากที่จะเขาเรียกอะไร อยากที่จะให้คุณกับเขาได้เข้าใจกันให้มากกว่านี้ก็ได้ คิงเหรียญ เขาอยากเรียกร้องอะไรจากคุณเห็นไหม เขาอยากที่จะให้คุณชัดเจนกับเขาให้มากกว่านี้ก็ได้ คุยกันให้มากกว่านี้ก็ได้ ให้ความสำคัญต่อกันให้มากกว่านี้ก็ได้ แต่ส่วนมากเหมือนอยากมาเริ่มใหม่เลยอะ น่าจะนิ่งนะคะ น่าจะห่างกันนั่นแหละนะ เขารู้สึกว่ายังอยากกลับมานะคะ ยังอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์เนาะ อยากที่จะมาเข้ามาพูดคุยนะคะ เจรจาก็ได้นะคะ ถ้าเป็นโสดเห็นไหม อยากจะเจอครอบครัวคุณก็ได้นะ อยากที่จะมาพูดคุย ตอนนี้มันนิ่งนะคะ ต่างคนต่างโฟกัสที่ความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะ โฟกัสที่ เรียกอะไรอะสิ่งที่มันมีอยู่ตรงหน้าของตัวเองอะนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่ามีแบบต่างฝ่ายต่าง เรียกอะไรต่างรักตัวเองอะเหมือน ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขามากที่ควรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า อยากให้คุณแบบเห็นความสำคัญของเขาบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เขาอยากที่จะ ให้คุณชัดเจนนะคะ เห็น คือแบบจริงจังกับเขาให้มันมากกว่านี้ก็ได้นะ เหมือนตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าแต่ว่ามันยังไม่มีไพ่ตัดนะ เหมือนยังมีไพ่แบบต่างคนต่างรอกันก็ได้นะคะ ต่างคนต่าง คิดนะว่าจะเอายังไงก็ได้นะคะ แต่บางคนก็มีภาระ ต่างคนต่างมีครอบครัวหรือมีภาระที่จะต้องจัดการตัวเองอะนะ เห็นไหมคิงเหรียญนะคะ คนคนนี้มีพร้อมนะคะ บางคนมีธุรกิจมีหน้าที่การงานพร้อมแล้ว มีหน้าที่การงานการเงินที่แตกต่างกันมากๆเลยนะ เขายังรู้สึกว่าเขายังต้องการคุณนะ ยังมีคุณในความรู้สึกก็ได้เห็นไหม ยังมีความแตกต่างกันทางด้านการเงินการงานสูงนะคะ ต่างวัยด้วยนะ เห็นไหม คุณมีความสดใสนะคะ คุณมีความกระตือรือร้น คุณ เรียกอะไร คุณมีเสน่ห์นะคะ มันทำให้เขาแบบอยากที่จะคุย อยากเรียนรู้ให้มันมากกว่านี้ก็ได้ อยากเริ่มต้นนะคะ เห็นไหม เขารู้สึกว่าเหมือนคุณสนใจเขา อยากจะคุยกับเขา ส่องเขา ดูเขาอะไรประมาณเนี้ยนะ 4 5 6 โอ้โห อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไม่อยากที่จะทะเลาะแล้วนะคะ อยากเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรืออยากคบกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ไม่อยากที่จะทะเลาะกับคุณแล้วนะคะ อยากให้คุณใส่ใจเขานะคะ เหมือนใครๆก็ใส่ใจอะไรประมาณนี้ เหมือนใครๆก็ต้องการเขา ให้เขาเรียกอะไร ให้ความสำคัญของเขามากๆ ถ้าในสายงาน ถ้าในองค์กรนะ มันเหมือนบางคนมันเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยอะนะคะ อยากที่จะ มีสถานะให้มันมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อยากที่จะคบกันเรื่อยๆนะคะ ดูใจกันก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะมีคนชื่นชอบนะคะ หรือมีคนที่เข้าหาเขาเยอะก็ได้นะคะ ใครๆก็เรียกอะไรยกย่องเขาอะนะ อาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่า คุณดูกระตือรือร้นที่เหมือนอยากจะคุยกับเขาอะนะคะ เหมือนว่าทั้งคุณและเขานะคะ มันการที่จะเจอกันอ่ะมันยากการที่จะ มีเวลาคุยกันอ่ะมันยากมากๆเลยนะคะ ต่างคนต่างงานยุ่งก็ได้นะคะสำหรับใครบางคนเนาะ เขาอยากเรียกร้องความชัดเจนอะไรจากคุณคะ เนี่ย เห็นไหม เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะนะคะ อยากเรียนรู้กับคุณให้มันมากกว่านี้นะคะ บางทีเขาก็เหนื่อยนะคะ บางทีตอนเนี้ยนะคะ มันนิ่งเนาะ โอ้ มีแต่เหรียญเลยอะนะคะ แสดงว่า แต่ละคนนะคะ โฟกัสที่ความตั้งใจ โฟกัสที่หน้าที่การงาน โฟกัสที่ เรียกอะไร ความเจริญเติบโต โฟกัสที่ความมั่นคงของตัวเองนะคะ เป็นคนนิ่งๆนะคะ อยากให้คุณแสดงออกให้มากกว่านี้นั่นแหละนะคะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกอ่ะ มันก็ชัดเจนสำหรับเขาแล้วอ่ะเนาะ เขาทำ คือเขาทำมากได้แค่นี้นะคะ เห็นไหม อยากคุยกันให้ชัดเจนก็ได้นะคะ เห็นไหม สิ่งที่คุณกับเขาต้องจัดการก็คือแบบว่าอยากที่จะให้มันพัฒนาหรือมันเติบโตไปให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้กำลังชั่งใจนะคะ ในความสัมพันธ์นะว่า มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันดีนะในความสัมพันธ์นะคะ แต่สำหรับใครบางคนอะนะคะ มันมีอะไรที่ต้องเรียนรู้นะคะ มันมีอะไรที่ต้องจัดการเยอะ เยอะกว่าที่คิดอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็เลยรู้สึกว่า ต้องทำยังไง ต้องหาวิธียังไงที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมั่นคงกว่านี้ หรือว่ามันดีขึ้นกว่านี้นะคะ กว่าเดิมเนาะ คนคนนี้เขาคิดหนักในความสัมพันธ์นะคะ ไม่อยากให้คุณรีบเร่งก็ได้ เห็นไหม เด็กไม้เท้าอ่ะนะคะ คุณอาจจะดูใจร้อนนะคะ คุณอาจจะดูรีบเร่งนะ คุณดูมีเสน่ห์มากๆเลยอะนะคะ มันทำให้เขาแบบรู้สึกคิดมากก็ได้นะคะ กลัวคุณจะไปเริ่มต้นนะคะ กลัวคุณจะไปเริ่มใหม่ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันทางด้านอายุ ทางด้านการงาน ทางด้านการเงินสูงมากๆเลยนะคะ ส่วนมากจะโฟกัสที่ความมั่นคงนะคะ เห็นไหม ถ้าเขาโสดนะคะ เขาก็กำลังคิดนะคะ ทำยังไงที่จะหาเงินนะคะ ทำยังไงที่จะ เขาเรียกอะไรอะ มีรายได้นะคะ หรือจะเก็บเงินได้เยอะๆก็ได้นะคะ คนคนนี้เนาะ อยากที่จะให้ความสุขนะคะ อยากที่จะให้ความ มั่นคงกับคุณนั่นแหละนะ สิ่งที่เขาอยากเรียกร้องจากคุณ โอ้โห มีแต่การเงินเลยอ่ะ <laughs> แสดงว่า แม่หมอว่าถ้าวันนี้คนที่เข้ามาดูเนาะสิ่งที่เขาอยากเรียกร้องจากคุณ เขาต้องการความชัดเจนจากคุณมากๆเลยนะ ไม่อยากให้คุณนิ่งก็ได้นะคะ คนคนนี้ดูดีนะ ดูดีแล้วก็มีพร้อมมากๆเลยนะ ด้วยมันเป็น6เหรียญแล้วก็คิงเหรียญแล้วนะคะ บางคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ มีภาระที่จะต้องจัดการแล้ว มีครอบครัวที่จะต้องดูแลแล้ว เห็นไหม หกเหรียญแล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันนิ่งก็ได้นะคะ มันหาทางออกก็ได้ ส่วนมากมันอยากเริ่มต้นอะนะ มันอยากเริ่มต้นนะ แต่ว่าบางทีมันก็ต้องรอนะ คุณเขาก็อยากให้คุณรอ นะคะ หรือคนคนนี้รอก็ได้นะคะ รอการติดต่อนะคะ รอการพัฒนาความสำคัญ รอการพัฒนาความมั่นคงกับคุณให้มันมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อยู่ไกลกันก็ได้นะ การที่จะต้องเดินทางมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีมันก็ต้องใช้เวลานะคะ บางทีมันก็ต้องใช้เงินก็ได้นะคะ ใครบางคนเนาะ รอเก็บเงินก็ได้นะคะ รอการ เขาเรียกอะไร สร้างฐานะ สร้างธุรกิจให้มันมั่นคง ให้มันมากกว่านี้ก็ได้นะ เหมือนเขารอการเริ่มต้นจากคุณเลยอะนะ คนคนนี้นะคะ โอ้ แม่หมอว่า เขาก็ดูจริงจังจริงใจอยู่นะ เหมือนแบบอยากจะจริงจังกับคุณเลยอะ อยากแต่งงานนะคะ อยากสร้างครอบครัว อยากสร้างธุรกิจนะคะ อยากมีเงิน เห็นไหมมีความแตกต่างกันมากทางด้านฐานะทางด้านการเงินอะนะ มันเลยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่า ต้องรอบคอบในความสัมพันธ์อะนะ รู้สึกคิดมากในความสัมพันธ์เห็นไหมเลเวอร์ สิ่งที่เขาอยากเรียกร้องจากคุณเนาะ ความรู้สึกมันเป็นเลเวอร์อะนะ แสดงว่าเขาต้องการให้คุณแสดงออกนะคะ ต้องการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณนะคะ ต้องการให้คุณบอกรักก็ได้นะคะ เห็นไหมอยากเริ่มต้น และอันนี้เป็นเลเวอร์นะ รอคุณติดต่อมาก็ได้นะคะ อยากเดินทางมาหานะคะ อยากอยู่ใกล้ๆคุณอะนะคะ อยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง อยากแต่งงานก็ได้นะคะ แต่เลเวอร์เขารู้สึกว่าทั้งคุณและเขานะคะ ต่างไม่แน่ใจในตัวกันและกันก็ได้นะ เขาอยากเรียกร้องอะไรจากคุณอีกคะ โอ้10ไม้เท้า Lover แล้วก็10ไม้เท้า แสดงว่าอยากเข้าหาคุณให้มันมากกว่านี้นะคะ ไม่อยากให้คุณบล็อกเขานะคะ เห็นไหมไม่อยากให้คุณกับเขาต้องมีระยะห่าง นะคะ อยากจะเข้าถึงกันให้มันได้ให้มันมากกว่านี้ก็ได้ บางคนบล็อกการสื่อสารนะคะ เห็นไหมคิงเหรียญแล้วก็10ไม้เท้านะคะ บางคนแตกต่างกันทางด้านอายุนะคะ ทางด้านหน้าที่การงานก็ได้นะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ เห็นไหม เขารู้สึกว่าเขาแบกรับเหมือนแบกรับอารมณ์ตัวเองอะนะคะ แบกรับความต้องการก็ได้นะคะ เขามีภาระที่จะต้องรับผิดชอบสูงมากคนคนนี้ นะคะ มีอายุเยอะแล้วก็ได้นะคะ มีอายุที่แตกต่างจากคุณเห็นไหม อยากเข้าหาคุณให้มันมากกว่านี้นะ คนคนนี้นะคะ อยากกอดคุณนั่นแหละนะคะ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ อยากพูดคุยอะนะคะ บางทีเขาแบบทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลานะคะ เหมือนอยากได้พูดคุย อยากอยู่กับคุณนั่นแหละนะคะ อยู่กับคุณแล้วมันมีความสดใสอะนะคะ มันทำให้เขาได้มีพลัง นะคะ มันทำให้เขาได้รู้สึกว่า มันได้ยิ้ม มันได้หัวเราะอะนะ มันมีแรงบันดาลใจก็ได้นะคะ มันทำให้เขาแบบ อยากที่จะเริ่มต้น เรียกอะไรอะ เหมือน เรียกอะไร สร้างพลังใจให้กับตัวเองอะนะ เห็นไหม10ไม้เท้าแล้วก็เด็กไม้เท้าอะ แตกต่างกันมาก ทางด้านอายุและหน้าที่การงานนะคะ และความเป็นอยู่ก็ได้นะคะ บางคนอยู่ไกลกันนะ10ไม้เท้าคืออะไรคะ โอ้ Devil 10ไม้เท้าคือ Devil เขายังตัดคุณไม่ได้นะคะ ยังอยากที่จะมีคุณ ยังอยากที่จะเข้าหาคุณนะคะ ยังอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอยู่เลยนะคะ บางคนเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ ไม่ คือตัดไม่ได้นะ ต้องการที่จะอยู่ใกล้ชิดคุณนั่นแหละ คนคนนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น10ไม้เท้าเนาะก็ มันเป็นธาตุไฟนะคะ มันมีความต้องการกันและกันมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องการคุณฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่า คุณนิ่งมากอะนะ เหมือนคุณก็ดูไม่สนใจเขาอะนะ เห็นไหม แม่หมอขยาย10ไม้เท้ามันเป็นเดวิลอะ แสดงว่าเขาก็อยากใกล้ชิดคุณ อยากเจอคุณนั่นแหละนะ คนคนนี้นะคะ อยากเรียกร้องให้คุณแบบ คุณกับเขาได้มาเจอกัน ได้บอกความรู้สึก ได้บอกรักกันนะ ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เห็นไหม Lover ตรงนี้นะคะ ความรู้สึกอะ เขายังรักคุณนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ยังคิดถึงคุณอะ โอ้ แต่ด้วยหน้าไพ่มันดีมากๆเลยนะ มันไม่มีดาบเลยอะนะคะ มันมีแต่เหรียญและไม้เท้าอะนะคะ แสดงว่ามีความมั่นคง นะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ แต่ละคนโฟกัสที่ความมั่นคงนะคะ มีคนธาตุดินแล้วก็ ธาตุไฟสูงมากๆเลยนะคะ มีความทะเยอทะยานนะคะ ส่วนมากเป็นคนขยันนะคะ ขยันหาเงิน ขยันทำงานมากๆเลยนะคะ มีแรงบันดาลใจ นะ คิดที่จะทำยังไงที่จะได้เงินนะคะ คิดที่จะทำยังไงที่จะมีธุรกิจให้มันเติบโต นะ แต่วันนี้เรามาดูว่า เขาต้องการเรียกร้องอะไรจากคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งอ่ะ ไม่อยากให้คุณนิ่งนั่นแหละนะคะ เห็นไหม มีความน้อยใจนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน้อยใจ นะคะ คือเหมือนอยากรู้ว่าให้ คือเขาเรียกอะไรนะ อยากให้คุณเข้าใจเขาให้มากกว่านี้นะคะ ถ้าบางคนเขามีครอบครัวนะคะ บางคนคุณก็แบบน้อยใจเขา อยู่ๆก็นิ่ง อยู่ๆก็หายจากเขาไปอะไรประมาณเนี้ยนะ มันทำให้เขาไม่แน่ใจเนาะว่า ถ้าจะเข้ามาหาคุณ ถ้าจะเข้ามาพูดคุยเดินทางมาหาคุณเนี่ย นะคะ คุณจะยังรักเขาอยู่ไหม คุณจะยังต้องการเขาอยู่ไหม หรือคุณจะบล็อกเขา นะคะ หรือคุณจะแบบ ไม่ให้เขาเข้าหาอะไรประมาณเนี้ย คุณจะถอยห่างจากเขานะ เห็นไหม ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันนิ่งแต่มันยังต้องการกันและกัน เห็นไหม มันมีแต่แบบ 7-8 โอ้ อยากมีแต่ไพ่ที่อยากพัฒนาความสัมพันธ์เลยอะนะคะ แสดงว่าเขาก็ยังรักคุณยังต้องการคุณเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับใครบางคนเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกนะ อันนี้สามเหรียญ อันนี้เลเวอร์นะคะ แต่เขาก็ชอบคุณมากๆนะ แต่บางทีบางอย่างนะคะ คุณก็ต้องเข้าใจเขาด้วย สำหรับคนที่คบกับคนที่ สำหรับคนที่คบกับคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีภาระนะคะ มันจะมี เขาเรียกอะไร มันจะมีการน้อยใจเกิดขึ้นอะนะคะ บางทีเขาก็อาจจะดูแลเราได้ไม่เต็มที่นะคะ เขาอาจจะมีคนที่ต้องโฟกัสอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ในความรู้สึกเขาก็รักคุณอะนะ คุณคือคนที่เขาชอบเลยแหละนะ คุณคือคนที่แบบตกหลุมรักอะนะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ